สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องเปิ้ลที่ดินชะอำและที่ดินชะอำหัวหินนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่หนึ่งแปลงนะครับ มีเนื้อที่หนึ่งไร่ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ครับที่แปลงนี้นะครับ ก็จะมีบ้านชาวต่างชาติอยู่หลายหลังเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูหลักแรกนะครับ ราคา สองล้านแปดแสนบาทนะครับ ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ จะเห็นหลักแรกนะครับ หลัก หลักปูนเสาปูนเนี่ยครับ ก็จะตรงไปนู่นเลยนะครับ แล้วก็จะไปหลักที่สองนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นชุมชนนะครับ ชุมชน เขาเรียกว่าหนองตะพดนะครับ หมู่บ้านหนองตะพดนะครับ ปักเสาไม้ไว้นี่นะครับ อ๋อ หลักเดิมมันหักไปแล้วครับ อ่า หลักเดิมมันหัก เลยเอาไม้มาปักแทนนะครับ ก็ยังเห็นเสาหิน ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็น มีรั้วครับ แนวเสารั้วอยู่ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ มันไกล เราก็ให้ดูบริเวณถนน มันจะย้อนแสงหน่อยนึง ถ่ายท่านนี้จะย้อนแสงนะครับ ก็ตรงนู้นก็จะเป็นโครงการนะครับ โครงการ ตรงนู้นโครงการ ตรงนี้หมู่บ้าน หมู่บ้านทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปแปลงไว้ในวิดีโอเลยนะครับ ให้ดูว่ารูปแปลงตรงนี้เป็นยังไง แล้วก็จะบอกหน้าฟ้างเท่าไหร่ ลึกเท่าไหร่ให้นะครับ ในคลิปวิดีโอเลยนะครับ ไปดูถนนกันครับ ถนนยังเป็นลูกรังอยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้มีการเทปูนเทอะไรนะครับ นี่นะครับ ยังเป็นลูกรัง ก็เข้ามาจากลาดยาง ประมาณร้อยเมตรนะครับ นี่เข้ามาจากลาดยางข้างหน้า ปากทางเข้าร้อยเมตรนะครับ จนถึงที่นะครับร้อยเมตร ก็ตรงนี้ก็เป็นบ้านฝรั่ง น้ำไฟมีแล้วนะครับ หรือใครไม่ชอบที่แปลงนี้ก็มีแปลงอื่นไปดูในช่องเปิ้ลที่ดินชะอำและที่ดินชะอำหัวหินนะครับ แล้วฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป ว่าจะพาไปดูดูที่แปลงไหนนะครับ อันนี้แปลงนี้ก็ โอเคครับหนึ่งไร่สร้างบ้านได้พอดีแล้วครับ อยู่ในตัวเมืองเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้อยู่นอกเมืองนะครับ ไปสามกิโลก็จะเป็นโรงพยาบาลชะอำสามสี่โลครับ แล้วก็ออกไปหกโลก็จะเป็นหาดชะอำแล้วก็อำเภอนะครับ เซเว่นก็อยู่สองกิโลนี่นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาแบบง่ายๆสั้นๆนะครับ เข้าใจง่ายๆนะครับ ต้องมาดูเองนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ